บ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีอยู่ร่องน้ำน้ำเงินในนามว่าเทพโกศลดูที่ว่าเทพโกศลเที่ยวนี้เที่ยวนี้จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อล่องน้ำแดงพรหลวงพ่อใหญ่พรหลวงพ่อใหญ่ไล่บทไล่บีไล่ขยี้ขึ้นมาไล่ขยี้ขึ้นมาแต่ว่าเทพโกศลไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจผายหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวแต่จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อล่องน้ำน้ำเงินเทพโกศลบอกว่าเที่ยวนี้จะหนีให้ได้จะหนีให้ได้จะหนีได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้ในท้ายเทพโกศลนั้นเปิดแล้วเปิดอีกเปิดแล้วเปิดอีกน้องเอกก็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 แต่ว่าพี่ปอนพี่ปอนพรหลวงพ่อใหญ่เอาในหัวในหัวหลวงพ่อใหญ่ก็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 เหมือนกันพี่ปอนเริ่มเปิดแล้วไหมพี่ปอนเริ่มเปิดประคองตัวเทพโกศลน้องเอกน้องเอกก็ขอเอาแล้วไหมคู่กี้จูจีแบบอันนี้โกศลจะแตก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 โกศล
เข้า
เดินชัย เอาละ เอาละ เห็นไหม อะไรจะเกิดขึ้นได้ ผลการตัดสิน
ครับผลการตัดสินล่องน้ำแดง ล่องน้ำแดงครับพรหลวงพ่อใหญ่ชนะชนะไปนิด เดียวครับ